สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมต้มใบเตย แต่ที่พิเศษกว่านั้นก็คือจะใช้มะพร้าวอ่อนในการผัดไส้แล้วก็คลุกกับตัวขนมด้วยค่ะ รับรองว่าทำออกมามีความหอมอร่อย ตัวแป้งนุ่มหอมใบเตย ไส้ก็หอมหวานมันอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำไส้มะพร้าวกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวอย่างดี เลือกแบบอย่างดีนะคะ เพราะว่าจะมีความหวานแบบละมุน แล้วก็มีความหอมในตัวเองด้วยค่ะ ตามมาด้วยน้ำเปล่า เกลือป่น แล้วก็มะพร้าว วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เวลาเลือก เลือกเนื้อแข็งขึ้นมาหน่อยค่ะ ไม่เอาเนื้อนิ่มๆ หรือว่าเนื้อเป็นวุ้นนะ แบบนั้นเวลานำไปผัดอะค่ะ มันจะมีน้ำเยอะทำให้แฉะแล้วก็แห้งยากด้วยค่ะ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆ ให้เปลี่ยนเป็นมะพร้าวทึนทึกตัวนี้ก็ได้ค่ะ เวลาเลือก เลือกสีกะลาเนี่ยให้เป็นสีน้ำตาลอ่อน อย่าเอาสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วเนื้อมันจะมีความนุ่มละมุนกว่า แล้วก็มีความมันกว่าด้วยค่ะ เลือกแบบไหนก็ได้ตามความสะดวกนะคะ แต่ถ้าหาแบบมะพร้าวอ่อนได้เนี่ย ไส้มันจะมีความหอม แล้วก็เนื้อจะละมุนกว่ามะพร้าวทึนทึกค่ะ นำมะพร้าวมาขูดเป็นเส้นฝอยกันค่ะ แม่ซีจะใช้มือแมวในการขูดนะคะ ใช้ด้านหยักแบบนี้ เวลาลงเนี่ยไม่ต้องลงน้ำหนักแรงมากนะคะ ให้มีลักษณะเป็นเส้นฝอยๆ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะ เนี่ยค่ะ ขูดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ ตั้งกระทะเตรียมผัดไส้กันเลยค่ะ แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลืองนะคะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องซีเรียส ใช้กระทะเคลือบหรือว่าหม้ออะไรก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อย เพื่อละลายนะคะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในช่วงแรกนะคะ จากนั้นก็คอยผัดให้น้ำตาลมาละลายเข้ากันดีค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็เริ่มเดือดพล่านแบบนี้ให้ปรับไฟลดลง จากไฟกลางค่อนอ่อนมาเป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปให้น้ำตาลมันมีสีเข้มขึ้นค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีผัดมาพักหนึ่งสังเกตเห็นว่าน้ำตาลมีสีเข้มขึ้น แบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ความข้นก็มีมากขึ้นด้วยค่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บค่อยใส่มะพร้าวลงไปค่ะ การที่เราใส่มะพร้าวตอนที่น้ำตาลได้ที่แล้ว จะทำให้ใช้เวลาผัดไม่นานก็จะเหนียวข้นแล้วนะคะ อีกอย่างจะมีสีที่สวยแล้วก็กลิ่นหอมด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีอีกทีค่ะ อ่า เข้มประมาณนี้ ใส่มะพร้าวลงไป ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้อาจจะเพิ่มไฟขึ้นมาเล็กน้อยได้นะ จากไฟอ่อนเป็นไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ พอเราผัดมาสักพักเนี่ย น้ำจากมะพร้าวมันจะออกมาทำให้ไส้มีความแฉะ ฉะนั้นให้ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไส้มีความเหนียวข้นค่ะ เดี๋ยวพอมันเดือดจัดเนี่ยให้ปรับไฟลดลงเป็นไฟอ่อนเหมือนเดิมนะ แล้วก็ผัดจนได้ที่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะของไส้ที่ดีนะคะ ไม่ควรผัดให้แห้งเกินไป ไม่งั้นเวลาพักให้เย็นเนี่ยไส้มันจะตกทรายหรือว่าตกผลึกอะนะคะ ให้แฉะๆประมาณเนี้ย ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ สีสวยมากๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ ยกลงแล้วก็เทใส่ถาดให้คลายความร้อนนะคะ ใช้ส้อมเกลี่ยๆให้คลายความร้อนนะคะ ดูแบบนี้เหมือนยังแฉะนะ แต่ว่าเวลาเย็นตัวลงอะค่ะ ก็จะมีความเหนียวข้นมากขึ้น จากนั้นค่อยนำมาชั่งแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆกันค่ะ
พอไส้ของเราเย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เห็นไหม ไม่ตกทราย ไม่ตกผลึกเลย ดูฉ่ำน่าทานมากๆ เดี๋ยวเราจะชั่งแป้งให้ได้ก้อนละประมาณ แปดถึงเก้า กรัมค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ บีบๆนะคะ แล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมค่ะ พักไว้ก่อน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ
ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปไปทำแป้งใบเตยกันนะคะ ส่วนผสมของแป้งใบเตยก็มีแค่สองอย่างเท่านี้นะคะ ก็คือแป้งข้าวเหนียวแล้วก็น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้เมื่อกี้ ผสมกันเลยค่ะ เทแป้งข้าวเหนียวลงไปในชามผสมได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยใส่ลงไปทีละนิดก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมด ค่อยๆนวดไปค่ะ โอเคค่ะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆนวดจนแป้งเป็นก้อนได้ประมาณนี้นะคะ นี่ สูตรน้ำใบเตยที่ให้ไว้ค่อนข้างจะพอดีอย่างของแม่ซีเนี่ยเหลือนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แต่แป้งที่มีแต่ละบ้านความชื้นไม่เท่ากัน ฉะนั้นบางคนอาจจะใส่น้ำใบเตยน้อยกว่าสูตรหรือมากกว่าสูตรก็ได้ ฉะนั้นอย่างที่แม่ซีบอกเลยค่ะ ใส่ไปทีละนิดค่อยๆนวดจนกว่าแป้งจะได้ที่ค่ะ อย่าใส่พรวดเดียวหมด ถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเนี่ยมันจะแก้ยากนะคะ เมื่อได้แป้งใบเตยเรียบร้อยแล้วก็นำมาห่อไส้กันเลยค่ะ ชั่งแป้งให้ได้ก้อนละประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กรัมค่ะ จากนั้นก็ทำการแผ่แป้งให้แบนนะคะ แล้วก็นำไส้มาวาง หุ้มให้มิดเลยค่ะ ไม่งั้นเวลานำไปต้มเนี่ยไส้มันจะแตกออกมาได้นะ บีบบีบแล้วก็คลึงให้กลมค่ะ อ่ะ ประมาณนี้ พักไว้ในถาดที่โรยด้วยแป้งนวล แป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวนะคะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนหมดเมื่อปั้นแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราไปทำมะพร้าวสำหรับคลุกกันนะคะ และตัวมะพร้าวสำหรับคลุกแน่นอนค่ะ แม่ซีก็จะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมเหมือนเดิมนะคะ เวลาขูดเราจะขูดได้เป็นแผ่นมากกว่าที่ใช้ผัดไส้ค่ะ ก็ลงน้ำหนักเพิ่มอีกนิดนึง เนี่ยให้ได้เป็นแผ่นประมาณอย่างนี้แม่ซีก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดพล่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมะพร้าวขูดเนี่ยมานึ่งกันค่ะ ปิดฝานึ่งเลย เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งประมาณ สิบ นาทีค่ะ การนึ่งมะพร้าวก่อนเนี่ยจะช่วยทำให้มะพร้าวไม่เสียง่ายนั่นเองนะคะ จากนั้นเราจะใส่เกลือป่นลงไปเพื่อให้มะพร้าวมีรสชาตินะคะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดเนี่ยแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ พอเราต้มแป้งเสร็จเนี่ยเราก็จะนำมาคลุกกับมะพร้าวตัวนี้ค่ะ มาตั้งน้ำสำหรับต้มแป้งกันเลยค่ะ ใส่น้ำเยอะพอสมควรนะคะ แม่ซีใส่ใบเตยมัดลงไปหนึ่งมัดด้วยเพื่อเพิ่มความหอมให้กับขนมค่ะ แล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดพล่านเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ แม่ซีก็จะหย่อนแป้งลงไปต้มทีละลูกค่ะ ใช้ไฟกลางน้ำเดือดจัดนะคะเขี่ยนิดนึงเพื่อไม่ให้แป้งติดก้นกระทะ จากนั้นก็รอให้แป้งสุกค่ะ
เมื่อแป้งสุกดีแล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้อย่าเพิ่งตักขึ้นนะคะ ให้ต้มต่อไปอีกสักประมาณสองนาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้แป้งมีความสุกนุ่มทั่วถึงกันนะคะ ครบสองนาทีแล้วก็ตักขึ้นไปคลุกกับมะพร้าวได้เลยค่ะ ให้ดูนะคะ สีเขียวสวยมากๆ แล้วก็รีบคลุกกับมะพร้าวตอนที่แป้งยังร้อนๆนะคะ จะจะทำให้ติดมะพร้าวดีขึ้นค่ะ ดูค่ะ น่าทานมาก ขนมต้มใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาลองชิมกันดูนะคะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งเห็นไหมคะ มีความเหนียวนุ่มหอมใบเตย ส่วนไส้เนี่ยค่ะ ก็จะมีความนุ่มนวลละมุนนะคะ เนื้อมะพร้าวเนี่ยไม่แข็งเลย มีรสหวานหอมจากน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มีเค็มตัดรสนิดหน่อย อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอน และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ